สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งภายในและภายนอกสถาบันนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์ ก็มาต่อกันจาก คราวที่แล้วนะครับเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องเพศเพศสัมพันธ์นะครับ เพศสัมพันธ์นะครับ ก็สำคัญเหมือนกันจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็ไม่ได้เอามาคุยมาอวดมาโม้หรอกแต่ว่า ตั้งใจฟังให้ดีก็จะได้สาระจากผมนะครับ ไอ้ช่วงนั้นก็ผมอายุประมาณยี่สิบกว่านะครับยี่สิบกว่าก็เรียนยังไม่จบชั้นอุดม นะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็โอ้ นมเนมนี่เมาครับเมานมเมาเหล้าเมาหญิงนมนี่ไม่ใช่ นม ยู เอส ที อะไรนะครับนมหญิงเนี่ย นะครับโดนมอมเมาเหลือเกินก็ ไปเจอผู้หญิงที่เป็นเพื่อนกับเพื่อนอีกทีนึงนะครับดูดีเลยแหละระดับ พี อาร์ ครับระดับ พี อาร์ ร้านเหล้านะครับ เขา ทำความรู้จักกันสักพักก็ พอดีว่า ก็มีโอกาสได้ ผูกพันกันระดับลึกซึ้งนะครับพอดีวันนั้นเธอก็โทรมานะครับ โทรมานัดผมว่าวันนี้ว่างไหมให้ไปหาที่ห้องหน่อย เอาแล้วผมก็ ติดภารกิจแข่งฟุตบอลอีกนะครับ จะบอกเธอตรงๆก็กลัวจะ กลัวจะไม่ได้ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะครับก็แอบไปเตะฟุตบอลก็บอกว่าพอดี มีธุระ แล้วเธอก็บอกว่าไม่ต้องมาละอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องมาละแล้วผมก็แอบไปเตะฟุตบอลกัน วอร์มร่างกายให้พร้อมเลยว่างั้นไปยืดเส้นยืดสายมานะครับเสร็จก็ กลับมาเตรียมตัวที่ห้องก็ จำถ้าจำไม่ผิดจำได้ว่าอาบน้ำไปก่อนนะครับแล้วก็ในกระเป๋านี่มีมีอะไรครับนักศึกษาคิดว่าผมมีอะไร ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> มีแต่ตังค่ารถไปโทรหาผู้หญิงเนี่ยนะครับ บอกว่าไม่มีตังค์เขาบอกมาก่อนเดี๋ยวจ่ายให้ ผมก็ นั่งรถเมล์ไปแต่ที่สำคัญในกระเป๋ามี มีคอนดอมนะครับหรือถุงยางอนามัยนะครับมีคอนดอมหรือถุงยางอนามัย นะครับก็ไปถึงเธอก็สั่งข้าวให้ทานตอนนั้นนะครับสั่งข้าวให้ทานเสร็จนั่งคุยกันสักพักในห้องนะครับ <coughs> ก็เหมือนว่าเราทั้งสองพร้อมที่จะ ลึกซึ้งกันแล้วนะครับ ถ้าจำผิด ตั้งแต่นะครับผมต้องแปรงฟันก่อนนะครับต้องแปรงฟันก่อน คือผู้หญิงที่ผม มีอะไรด้วยเธอค่อนข้างจะอนามัยก็ต้องแปรงฟันก่อน ทำความสะอาดเพราะก่อนหน้าที่จะมีอะไรกันทานข้าวครับแล้วทานอะไรรู้ไหมครับ นักศึกษา ทานผัดกะเพรานะครับรสจัดมากเลยเผ็ดนะครับรสจัดมากเลยเผ็ดต้องแปรงฟันก่อน แปรงฟันก่อน
เขาไม่กวน
พอแปรงฟันเสร็จนะครับออกมาก็นัวกันใหญ่เลยโหบอดี้ร่างกายนี่ขาว เอาสักพักครับรถมา บอดี้ร่างกายขาวนี่เหมือน เหมือนนางเอก เอ วี อะครับ เหมือนเหมือนนางเอก เอ วี เลย แล้วก็ผิวพรรณดีมาก ไอ้ตรงปทุมถันนะครับ ตรงปทุมถันหรือพูดภาษาค่อนข้างที่จะแบบตรงไปตรงมาหน่อยคือหัวนมเนี่ย หัวนมสีชมพูเลยครับ เธอน่าจะไปทำมา <laughs> น่าจะไปทำมานะ เพราะว่าไอ้สมัยนั้นก็ไอ้ ความเจริญก้าวหน้าของ ไอ้เทคโนโลยีทางการแพทย์เรื่องศัลยกรรมมันก็ มีแล้วนะครับ มีแล้วน่าจะไปทำมาแล้วก็ อันนี้พอดีมีอ่าพอมีความ ต้องการแล้วก็เริ่มกันนะครับ พอเริ่มสอดใส่กัน นะครับ เริ่มสอดใส่ มีปัญหาแต่ผมยังไม่บอกว่าปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาทำให้ทุกอย่าง มันล่าช้าแล้วเธอกลัวว่าผมจะหมดอารมณ์ครับ ถุงยางอนามัยที่ผมพกไปเนี่ย โอ้โห นะครับ โชคดีผมพกไปสองอันนะครับ พกไปสองอันเพราะอันแรกใช้ไปเนี่ยนะครับ อันแรกใช้ไปเนี่ย
ต้องลงมาแค่อันนี้อะไรอยู่
มัน
ทิ้งอะไรอ่ะ เออ
มันทำไม่เสร็จครับ มันทำไม่เสร็จต้องหยุดก่อน แล้วก็ ไปเริ่มใหม่นะครับ ไปเริ่มใหม่ ไปเริ่มใหม่ก็เข้าห้องน้ำล้างเนื้อล้างตัวล้างอะไร แล้วก็ บิ้วอารมณ์กันใหม่ มีการนะครับ มีการออรันนะครับ มีการออรันนะครับ ออรันเซ็กนักศึกษาต้องไปค้นหาความหมายเองนะครับ แล้วก็ใช้ใช้ถุงเนี่ยนะครับ บิ้วอารมณ์ผมแล้วก็ใช้ถุงใส่เข้าไป นะครับ ใส่วิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้แล้วก็ลูดลงนะครับ มันจะเป็นวงอย่างนี้ครับ ลูดลง ลูดลงนะครับ แล้วเธอก็โมก อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเริ่มมีอารมณ์ขึ้นมาอีกทีก็โชคดีมีถุงยางสองอัน เสร็จแล้วก็ต่อเนื่องกัน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบดีนะครับ เธอก็บอกให้ผมเน้น เน้นหน่อย เน้นแรงๆให้หน่อย เน้นนู่นเน้นนี่ ไอ้ผมก็ยังวัยรุ่นประสบการณ์อ่อนนะครับ ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ จะเป็นครั้งเดียวนะครับนักศึกษา จะเป็นครั้งเดียว และครั้งแรก ของผมนะครับ หลังจากนั้นพอ เรามีอะไรกันเสร็จนะครับ ไม่มีโอกาสได้ ไม่มีโอกาสได้มีความสัมพันธ์ ไม่มีโอกาสได้มีเซ็กกันอีกเลยแต่โชคดีที่ป้องกันนะครับ อ่าทีนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเนื้อเรื่องให้ทุกท่านฟังนะครับ กับผู้หญิงคนนี้ <coughs> โอ้ที่จริงเนี่ยเธอ perfect มาก แต่ว่า เรื่องของเรื่องคือโดนหลอกฟันครับ ไปทราบทีหลังนะครับ ไปทราบทีหลังว่าเธอเป็นพวก เก็บแต้มนะครับไปทราบทีหลังว่าเธอเป็นพวกเก็บแต้มแล้วก็เป็นพวกวันไนท์นะครับโอ้โห กูก็นึกว่ากูหล่อนะครับผมก็นึกว่ากูหล่อแล้วแม่งได้ใจนะครับแต่ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบเธอเป็นคนที่แบบถ้าใครโดนโดนใจเธอเนี่ยนะครับใครโดนใจเธอตรงสเปคเธอเนี่ยนะครับ เธอจะฟันนะครับเธอจะล่อนะครับเธอแบบเธอเป็นผู้หญิงสายหม้อนะครับกูก็นึกว่ากูหล่อไอ้เหี้ยกูโดนหลอกฟันนะครับไอ้ผมนี่ตอนมีอะไรกันนะครับก็แม่งเธอบอกให้ทำแรงๆ ผมก็ทำเบาๆเพราะอะไรรู้ไหมครับผมคิดว่าจะถนอมไว้คราวต่อไปเพราะเป็นครั้งแรกนะครับผมจะถนอมไว้คราวต่อไปเป็นครั้งแรกที่ไหนได้ไอ้สัตว์ พอขออนุญาตนะครับพอน้ำแตกแล้วแยกทางกับกูเลยนะครับก็แบบอืม โคตรเสียแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมโชคดีมากนะครับน้องๆนักศึกษาที่วันนั้นพกถุงยางอนามัยไป สองสามอันพอดีว่าเธอเธอติดเชื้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 อ เชื้อแบคทีเรียทางช่องคลอดครับ เออติดเชื้อแบคทีเรียทางช่องคลอดแล้วก็อืมมันทำให้ ความต่อเนื่องในการมีเพศสัมพันธ์มันไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันทำให้ลด drop สภาวะอารมณ์ลง นะครับเพราะว่าทุกอย่างเธอ perfect หมดนะครับผิวพรรณสวยขาวเหมือนดารา เอ วี หัวนมนี่สีชมพูเลยนะครับดูดีแต่ว่าพอดีวันนั้นเธอติดเชื้อแบคทีเรียทางช่องคลอดแล้วก็ทำให้มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นที่ช่องอวัยวะเพศนะครับ ค่อนข้างโอ้แรงนะครับ แล้วก็ มันเลยไม่ต่อเนื่องผมต้องถอดถุงทิ้งไปไปหนึ่งถุงแล้วก็ไปโมกใหม่ล้างใหม่เธอเธอกับผมก็เข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำแล้วก็เธอก็ล้างช่องคลอด ล้างอวัยวะเพศนะครับ ล้างอวัยวะเพศ ให้สะอาดขึ้นนะครับปุ๊บมันก็ดีขึ้นนะครับมันก็ดีขึ้นทีนี้ผมก็ใส่ถุงยางอนามัยป้องกัน ใส่ถุงยางอนามัยป้องกันไว้นะครับ ก็ทำให้วันวันนั้นที่เรามีอะไรกันเนี่ยผมผมไม่ติดเชื้อโรคนะครับผมไม่ติดเชื้อโรคนะครับแล้วก็ วิธีการถอดถุงเวลาทำเสร็จนะครับ อย่าน้องๆนักศึกษาอย่าไปอย่าไปดึงส่วนปลายนะครับใส่เนี่ยก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับลูดลงไปปุ๊บเวลาดึงก็ดึงตรงโคนนะครับตรงที่มันเป็นเหมือนหนังกระติกเนี่ยขึ้นมานะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ดึง นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ปึ๊บออกนะครับแล้วบีบไว้ทิ้งถังขยะ นะครับก็หวังว่า จะแชร์ประสบการณ์ที่ ทั้งเสียวทั้งฮาของผมแล้วก็มีสาระของผมให้กับน้องๆได้รับทราบไว้นะครับว่า เราเป็น วัยรุ่นอะ วัยรุ่นวัยอยากรู้อยากลองนะครับ โอ้โห รถมาฝุ่นเข้าตาครับเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับเป็นวัยอยากรู้อยากลองนะครับอยากทำนู่นทำนี่ก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะครับเพศสัมพันธ์นะครับอ่าผมจะบอกสรุปให้เลยนะครับ ก่อนมีอะไรกันนะทางที่ดีนะครับถ้าทานอาหารรสจัดทานพวกส้มต้มส้มตำของเผ็ดนะครับจะจูบจะออรัลเซ็กกันเนี่ยต้องแปรงฟันก่อนนะครับแปรงฟันให้สะอาดบ้วนปากให้ดีนะครับตอนมีอะไรกันก็ ต้องใส่ถุงยางอนามัยป้องกันนะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยง นะครับ โรค กับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงวัยก็ไม่ควรที่จะไปทำมันนะครับแต่ถ้า อดทนไม่ไหวจริงๆนะครับแบบ แม่งคันจริงๆอ่ะ <laughs> บอกนะคือเอาง่ายๆคือแม่งคันจริงๆกูมัธยมอยู่อย่างเงี้ยถุงยางอนามัยนะครับเพราะว่า ผมอยากจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดท้องในวัยเรียนนะครับ ท้องในวัยเรียนนะครับตั้งท้องในวัยเรียนตั้งแต่มสามมสี่มห้าอย่างเงี้ยอนาคตเนี่ยจะลำบากนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงวัยที่จะมีบุตร มีลูกนะในความเป็นจริงนะครับเพราะว่า
อีเมียผมไม่อยู่แค่มสอง
คือหน้าที่ของเราต้องเรียนให้จบก่อน นะครับ มันเสี่ยงกับการโดนพ่อแม่ไม่เข้าใจตบตีนะครับโดนโดนได้นะครับว่าเฮ้ยไอ้ลูกไม่รักดีเพิ่งทำตัวอย่างนี้แม่อุตส่าห์ส่งเรียนนะครับมีนะครับในสังคมนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับ
เก่งเหงาอะไรไปหาต่างประเทศมันอี
ผิดพลาดไปผิดแต่ผมไม่ได้สนับสนุนนะครับผมไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าถ้าผิดพลาดไปเนี่ยก็โอเคเราต้องถอยออกมาก่อนเพื่อเลี้ยงดูลูกแล้วก็อนาคตเราก็อาจจะแบบกลับไปเรียนใหม่กี่นาทีแล้วครับ
สิบ
สิบนะครับเดี๋ยวอีกสองนาทีนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงมันยังไม่ถึงเวลานะครับตามคำแนะนำของผมเนี่ยคือต้องควรต้องรอให้ถึงเวลาก่อนอย่างน้อยๆสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยอ่ะจบมัธยมไปอย่างเงี้ยนะครับจบมัธยมไปเรียนอุดมเนี่ยก็ อ่ะโอเคแล้วรู้จักป้องกันเพราะว่าถ้าเกิดมาตั้งครรภ์ในช่วงวัยเรียนเนี่ยอนาคต มันเสี่ยงต่อการที่เราจะไม่จบการศึกษานะครับต้องสละเวลาไปเลี้ยงลูกหรือ ทำอะไรอย่างอื่นมากมายนะครับแต่ว่าผมไม่สนับสนุนการทำแท้งนะครับ ไม่สนับสนุนการทำแท้งถ้านักศึกษา ไม่ไม่อยากท้องก่อนแต่งไม่อยากทำแท้ง นะครับไม่อยากตั้งครรภ์นะครับเอาอย่างเงี้ยไม่อยากท้องก่อนแต่งไม่อยากตั้งครรภ์ไม่อยากทำแท้ง ไม่อยากเสี่ยง ใส่ถุงยางอนามัยครับปลอดภัยที่สุด แล้วก็คือเวลามีอะไรก็อย่าไปกระแทกแรงเดี๋ยวถุงแตกนะครับ กระแทกแรงถุงแตกจริงนะครับบอกว่าเพราะ ถุงบางยี่ห้อมันไม่มี ถุงบางยี่ห้อมันไม่มีมาตรฐานนะไปใส่ไปมันบางๆนี่ยี่ห้อไม่ดังนะครับผมโฆษณาให้หน่อยละกันนะครับมาตรฐานเลยนะครับไม่แพงด้วยวันทัศนะครับใช้ประจำอ่ะผมอ่ะวันทัศนะครับใช้ประจำเลยนะครับมีหลายไซส์นะครับก็ฝากน้องๆไว้เผื่อ ได้ประสบการณ์ที่ดีจากผมนะครับก็ไม่อายนะครับเราเป็นลูกผู้ชายเกิดมาเคยมีอะไรกับผู้หญิงก็เล่าให้ฟัง นะครับโอ้แม่งผมคิดว่าแม่งจะได้หลายดอก แม่งพอกระชอกแล้วทิ้งเลย <laughs> แม่งสวยจริงนะครับโอ้ พยานหลักฐานเพียบนะครับแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่ drop ไปที่เล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าผมก็ปลอดภัยนะโชคดีนะครับเรื่องผู้หญิงก็ผมผ่านมาเยอะเดี๋ยววันหลังผมเล่าให้ฟังอีกก็ได้นะครับไอ้เรื่องจุ้มจิ๋มจุ้มจิ๋มเนี่ยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับ อยากจะได้เธอหลายทีแต่โดนขยี้ทีเดียวแล้วปิ้วเลยนะ